ไม่เหมือนบ้านเราได้เหมือนอยู่ทางภาคเลย
เบิ่งอุโมงค์ต้นยางจ้าพี่น้องค่ะวันนี้สิพาไปเที่ยวบ้านท่าลี่ค่ะ บ้านท่าลี่อำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬ อันนี้เป็น
มีสะดุ้ง
อุโมงค์ต้นยางค่ะ เพิ่นบอกว่ามีสะดุ้งใหญ่มีป่าหลายหลายว่าสันเดมื้อนี้สิพาไปพิสูจน์เบิ่งจ้าว่า มีคือจังเพิ่นว่าบ่เนาะ แสงแดดแผลบๆๆต้นไม้ต้นยาง นี่พี่น้องค่ะ อันนี้ก็เดินทางก่อน สิพาเบิ่งข้างทาง ก่อนเขาหมู่บ้านค่ะ ออกจากถนนใหญ่มากกับประมาณ 4 กิโลบ่ ถ้าออกจากโซ่ 10 กิโลบ่ ออกจากโซ่นะคะ นี่ค่ะบ้านท่าลี่แล้วค่ะพี่น้อง ชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปบ้านท่าลี่ค่ะ บ้านท่าลี่ตำบลโซ่ค่ะ
มีแต่ส้มปลา
ถึงแล้ว
มันจะมีไอ้กลุ่มส้มปลาอยู่นี่แหละ
กลุ่มปลาส้ม กลุ่มปลาส้ม
อยู่ใสอยู่กลุ่มปลาส้ม ถ้าจำได้บ่กลุ่มก็อยากอยู่หมู่ใด
กลุ่มปลาส้มบ้านยายหนอมบ่
เออ
ยายหนอมอยู่บ้านท่าลี่บ่
แมน
แอนนี่เดศาลา
ยายหนอม
เคยมาอยู่
เขาไปถามเราว่าหลังไหน
นี่เคยมาอยู่ค่ะ บ้านท่าลี่นี่
ยายหนอมบ้านเราอยู่หมู่ใด
นี่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
ไปถามยายนี่
ยอใหญ่ท่าลี่
ก็ไปถามไอ้เนี่ยเจ้าของบ้านนี่ก็ได้
เห็นบ่ยอใหญ่ท่าลี่เห็นบ่
แม่นอันแม่นแม่
นี่อันนี้สะพานจะสะพานไปสกล ไปสกลนคร ผ่านทางบ้านท่าลีไปได้เลยค่ะ เป็นสะพานข้าม ถึงแล้วจ้านี่ นี่ค่ะเรือยอใหญ่ท่าลี่ นี่เห็นไหมเนี่ยนะเนี่ยค่ะเขาเรียกยอ ยกยอยอคือสะดุ้งนะคะ พี่น้องคะยอคือสะดุ้ง อันนี้สะดุ้งเขาก็เรียกยอใหญ่ท่าลี่นะคะ ยอสะดุ้งหลายหลายค่ะ พี่น้องไปทางคุณเด้ไปทางโน้นไปทางโน้น แต่ว่า ริมอยู่เพิ่นจะมีรีสอร์ทให้เซานะคะเนาะอยู่แถวนี้ค่ะ เนี่ยจะเป็นห้อง บรรยากาศดีดีๆค่ะ เย็นสบายนี่ ตรงนี้เห็นไหม นู่น ตอนนี้น้ำลดค่ะ ก็จะมีก้อนหิน แต่ว่าบริมบ่แน่ใจว่าเพิ่นให้ลงบ่ นี่ อันนี้ค่ะ นี่ก็จะมีคนมาเล่นมาเที่ยวค่ะ พี่น้องค่ะ อันนี้ให้ดูอีก ยอใหญ่ค่ะ ยอใหญ่บ้านท่าลี่ โน่นๆๆเขาเจ้ามาเที่ยวก็จะมีเสียงสนุกสนาน ผู้ใดจะมาเที่ยวบ้านท่าลีก็มาได้จ้า
บุญบ้านท่าลีนี่มากินปลาเผาอยู่
มีบักแงวหวานด้วยค่ะ บักแงวหวาน พี่น้องบักแงวบ้านท่าลี บักแงวใสบ่รู้แต่ว่ามากินอยู่บ้านท่าลี
โอ้พี่น้องสะดุ้งยากสามสี่สะดุ้ง